ฉันไม่เคยไปนั่งทานเลยค่ะคุณบอกว่าพี่เจไปถ่าย
นะครับผมจะถ่ายทำอีกทีหนึ่งนะครับ กำลังปรับปรุงก็ไม่สว่างเหมือนเดิมหรอกครับเหมือนเดิมมาเลยนะครับ นี้นะครับผมจะถ่ายทำพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เขียนว่านะครับ พระ ผู้ทรง กอบกู้เอกราชของชาติไทยนะครับ ที่อัดคลิปก่อนไปไม่ได้เอาชาตินะครับ พอดีที่นี่ก็ทำทวนใหม่นะครับ พระเจ้าสมเด็จพระ ตากสินมหาราชนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระผู้กู้ทรง ผู้ทรงกู้ เอกราชของไทย เขียนข้างล่างว่าพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับว่าเหรียญนี้เป็นไงนะครับ เหรียญนี้ปราบดาภิเษก นะครับ รามาธิบดีที่4นะครับเนี่ยดูนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ปราบดาภิเษกรามาธิบดีที่4ข้างล่างนะครับข้างล่าง นะครับ ข้างล่างนะครับ วันที่28 ธันวาคม 2310นะครับ เป็นเหรียญที่ ทำนะครับ สมัยก่อน มีพระเจ้าตากสินมหาราช ปราบดาภิเษกรามาธิบดีที่4นะครับสมัยนั้น พระผู้ทรงกอบกู้เอกราช ของชาติไทยนะครับสมัยก่อนนะครับ สมัยปี 2310 นะครับ เพราะว่ามีพระเจ้า ตากสินที่ เหรียญนี้ไม่มีคนลงในคลิปใน YouTube เลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแรกนะครับนี่เที่ยวนี้ผมจะถ่ายให้ชัดเจนที่สุดนะครับ แต่ สีไม่ได้นะครับ สีเก่าแก่อยู่แต่มันไม่ครบเพราะว่ากล้องไม่ดีมันจะมีดำๆ มีลายเส้น ตัวหนังสือนี่ก็ ตัวลายทุกตัวเลยนะครับ ทำเลียนแบบไม่ได้มีคมน่าดูเลยนะครับคม ชัดลึกนะครับเป็นขนแมวอะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดนะครับแต่นี่มองไม่เห็นนะครับ แต่ เหรียญไม่แดง เหรียญดำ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 แดงแหละครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพลิก หาให้ดูนะครับคมน่าดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เหรียญแท้เลยสมัยนั้นนะครับ สมัยนั้นยังไม่เจริญนะครับ ธิบดีที่4นะครับ นะสมัยนั้นนะครับยังรบกันอยู่นะครับ รบกันอยู่กับพวกพม่าหรือว่าพวกอะไรก็แล้วแต่ผมเกิดไม่ทันหรอกครับ เพราะว่าประวัติการผมก็ยังไม่รู้เท่า ที่ควรนะครับ เก่าแก่ที่สุดพ่อแม่ทวดปู่ทวดย่ายังไม่เกิดเลยนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญแท้เลย นะครับ ยังไม่มีคนทำเทียมเลียนแบบมานะครับพอจะได้ลง YouTube ลงอะไรไม่มีนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ได้จากคน ผู้สูงอายุ คนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้ให้ผมมานะครับ สมัยก่อนนะครับตอนเอามาก็ท่านก็เกิดตั้ง90 ปีนะครับ เหรียญนี้นะครับที่ได้มา ท่านคน93 ปีท่านเอาให้นะครับ
ป่าตอนะคะ
สมัยก่อนก็ รบกันกับพม่านะครับ พระผู้ทรงกอบกู้เอกสารเอกราช ของไทยนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ตราบดาภิเษกรามาธิบดีที่4วันที่28
ออกก็ไม่ค่อยอยากออก
2310นะครับ ลบบวกคูณหารดูนะครับ ปีนี้ก็วันนี้ก็ ปีนี้เองนะครับ65วันที่27 28นี่แหละผมลงคลิปนะครับครับขอบคุณที่ดูที่ชมกันนะครับขอบคุณครับ